สถานีตำรวจภูธรบางพลีนับเป็นศูนย์บริการประชาชนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยทำเลที่ตั้งอันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนเก่าแก่ของอำเภอบางพลี โดยอยู่ในบริเวณเดียวกับที่ว่าการอำเภอบางพลีและเทศบาลตำบลบางพลี ทำให้ประชาชนสามารถติดต่อราชการได้อย่างสะดวกในพื้นที่เดียวกัน ด้านการจัดการพื้นที่จอดรถ ทางสถานีได้จัดเตรียมพื้นที่จอดรถไว้อย่างเพียงพอ โดยมีลานจอดรถหลักบริเวณด้านข้างสถานีตำรวจและด้านหลังอำเภอบางพลี ซึ่งสามารถรองรับรถยนต์ได้ถึง ห้าสิบ คัน และในกรณีที่มีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก ยังได้จัดเตรียมพื้นที่จอดรถสำรองบริเวณด้านหน้าเจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลาง ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สามารถรองรับรถยนต์ได้เพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อย คัน พร้อมทั้งจัดให้มีบริการรถกอล์ฟและรถไฟฟ้ารับส่งฟรี โดยมีเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดน อำเภอบางพลี คอยให้บริการตลอดเวลาราชการ สำหรับการอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ ทางสถานีตำรวจได้จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างครบครัน เริ่มตั้งแต่ที่จอดรถสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าอาคาร พร้อมจัดเตรียมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งรถเข็นและไม้เท้า สำหรับให้บริการเพิ่มเติมตามความจำเป็น นอกจากนี้ยังมีทางลาดที่ได้มาตรฐาน ทำให้ผู้พิการสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ภายในสถานีได้อย่างสะดวกสบาย จุดเด่นสำคัญของสถานีตำรวจภูธรบางพลีคือการให้บริการแบบ One Stop Service หรือศูนย์บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานจ้างภายนอกทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์คอยให้คำแนะนำบริเวณด้านหน้า มีพื้นที่นั่งพักคอยที่สะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์สำหรับติดตามข่าวสาร รวมถึงบริการน้ำดื่มฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านการให้บริการด้านกฎหมาย ทางสถานีได้จัดให้มีทนายอาสาที่มีความรู้ความสามารถและจิตอาสาจำนวน สิบห้า ท่าน หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมาให้บริการวันละหนึ่งท่าน เพื่อให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่ประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับงานด้านการสอบสวนและคดีความ ทางสถานีได้จัดให้มีพนักงานสอบสวนร้อยเวรอาญาและร้อยเวรจราจรอย่างละหนึ่งนาย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสำหรับรับแจ้งความและลงบันทึกประจำวันจำนวนสองนาย นอกจากนี้ยังมีห้องแจ้งความออนไลน์ที่แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนและบนชั้นสองของอาคารยังมีห้องสอบสวนและห้องไกล่เกลี่ยสำหรับคู่กรณีที่ต้องการยุติข้อพิพาทในชั้นพนักงานสอบสวน ในส่วนของงานด้านผู้ต้องหาและการประกันตัว ทางสถานีมีห้องคดีที่ได้มาตรฐาน พร้อมระบบพิมพ์ลายนิ้วมือและตรวจสอบประวัติอาชญากรรม รวมถึงจุดบริการสำหรับญาติที่ต้องการขอประกันตัวผู้ต้องหา ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไป ทางสถานีได้จัดเตรียมห้องน้ำที่แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนในทุกชั้น ทั้งห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำสำหรับบุคคล แอล จี บี ที คิว พลัส แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในความหลากหลายของผู้มาใช้บริการ
พันตำรวจเอกไพโรจน์เพชรพลอยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีนะคะ ได้เน้นย้ำข้าราชการตำรวจ ทุกนายให้ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยกำชับให้เราปฏิบัติหน้าที่ตามวิสัยทัศน์ของท่านผบตรนะคะส่วนวิสัยทัศน์ที่ว่า
ตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อเกิดความผาสุกแก่ประชาชนครับ ขอบคุณครับ